โอ้ยส่อนขวัญพี่น้อง ส่อนขวัญพี่น้องเบิ่งเครื่องมัน หนึ่งสองสามสี่
อันนี้เอาส่อนขวัญนี่
ห้า เอา
เอาเอาเอาผ้าอย่างไร
เอาแม่เพียงแล้วแม่เพียงเราสิให้อันเจ้าของที่เพิ่น
อืมผ้าเจ้าที่โอ้
ไม่ได้โกกับไฟในบ้านไหน แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเด้อ นั่นล่ะลูก ร้านหาเขาหาน้ำให้กิน ปลาปิ้งกล้วย เครื่องดอก ดอกไม้วันนี้มันมีแต่เทียน คันลูกหลานเฮ็ดอันใดผิดพลาดกับแม่ธรณีก็ อย่าไปถือโทษโกรธเคืองเด้อคันเจ็บแล้วก็ให้เจ็บเท่านั้นน่ะบัดนี้เลี้ยงให้ใจดีมี ให้ใจดีให้ใจงามจ้าอย่าให้ใจขึ้นเป็นอีกให้ลูกหลานก็ให้อยู่ดีมีแรงทุกคนแม่ธรณีรับเอา อันนี้ของสถานที่ของเพิ่น มาขอไทยขอถอน ที่ผู้บาดเจ็บไว้เด้อคืออันอันหยังกว่าผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าไงล่ะ
ชลวิทย์สว่าง
เออชลวิทย์สว่างพึกเด้อผู้ใหญ่บ้านผู้เพิ่นเอาจะปากจะปากจะปาก เพิ่นนี่มาอันอันอีหยังก็ถือเด็กทำขาแต่ถ้าบัดลูกหลานเฮ็ดผิดเฮ็ด บ่ถือ บ่ถือใจอันใดก็คันเป็นการสั่งสอนลูกหลานก็ขอสมมาเด้อขออนุญาตบัดนี้สิมาขอเอิ้นเอา คันได้จับได้ผูกไว้สิขอเอิ้นเอาชลวิทย์สว่างพึก กลับบ้านกลับเฮียนว่าให้ตากแดดตากระวักตากลมเด้อมันร้อนมันหนาวให้ปลดให้ปล่อยเด้อใจดีใจงามใจนี่เฮ็ดครบเบิดซุแนวแล้ว ที่มาหับลูกหลานกลับบ้านกลับซองเด้อบ่ให้ตากหมอกตากลมอยู่นี่เด้อบัดนี้เอามาทำแม่บัดนี้
ทั้งเหอทั้งสอนเลยอย่าสอนนักสัตว์แม่สอนมาพี่เลย
คุณให้ให้เจ้าบ้านทำให้ยายม่วน
เออเอามาไปอีกเอาเอิ้น
ชลวิทย์สว่างเผือกเออเออเออกลับบ้านเด้อ ตากแดดตากหมอกเออเออเออมา
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วตุ้มเอาตุ้มเอา
เอาหันเอาไปป้อนมานี่เอาไปป้อนคน
ไปแม่คุณเมียเอาไปป้อนคุณผัว
มามาเขามา
เออเอาลงหันได้ว่า เอามาลงนี้ เอาอย่าพูด พูดแขน
วันก่อนเขาดิ
เออนี่ละพร้อมกันนี่ละ
หอดแล้วกินข้าวกับ
ก็มาตั้งหน่อย
ป้าก็
มันสูงโพดมัน
ไก่
อืม
มีไก่
บ่บ่
ไข่มีอยู่
ตั้งหน่อยตั้งหน่อย
อืม
แต่ว่ามีแก้ววะนี่ลำยอง
แก้วเดี๋ยวนี้ แก้วอยู่ที่ถุงมันไงเราบอกใช่ไหม
ตามตะข้าวตะข้าว เศร้าตะหล่าเอ้ยเศร้าตะหล่าเศร้า
เอาค่ะของยางกับตามไป หาสวยว่า
ว่างอยู่
ว่างว่าเหนียว
เนี่ย
น้ำหน่อยๆ ป้อนเขาเกิน
เออป้อนแขนป้อนแขน น่ะนี่บ่ล่ะ
ไม่มาหนัก
เอาแม่
ปวด
ป้อนลูกได้ เอาเลยเออ
มาเด้อมาเด้อเด้อ
มาอยู่เนี่ยอยู่เคียงตัวบัดนี้
หอดบวบหอดบ้านแล้ว
อยู่โรงเมียตัว
เออเศร้าแล้วเศร้าแล้วบัด
ช่วงเศร้าตัว
เจ้าจะใหญ่เป็นอีกแค่ไหน
อันนี้น้ำปลา
กับปลาแบบนี้กับไข่
น้ำไก่
น้ำรองมันน้ำดูมันสิติดคอ
กล้วยน้ำไม้
เออ
กล้วย
ให้เศร้า
เอาเมื่อบัดนี้เอาไปเอาบัดนี้กล้วย
น้ำ
ให้มันให้มันเหมือนเขาแม่เขาเหมือนพอดี
เออ กล้วย
วันหน้า
ช่วงให้เศร้าสั้นตัวได้ก็ได้เว้าอันคือแนวตัว
เออ
มันจะได้ป้อนลูก
ไปยืนวันมุ่นละ ลูกหลานแต่ว่าเพิ่นอยู่นี่
อ๋อผูกแขนบัดนี้พี่น้อง
เอาผูกแขนตัว
ส่อนขวัญผู้ใหญ่บ้าน กดอัดเฟี้ยงครับ
ไปพลาดไปก็ย่อมหมดแนว
พี่น้องเอ้ยหายแล้วล่ะบัดนี้
มาอยู่เหนืออยู่ที่ให้ช่วงให้เศร้า ตุ้มลูกตุ้มเต้าเออเห็นผัวตัว เอาเห็นได้ก็ได้เมื่อนั่นล่ะ
ใส่
นั่งเรียนไปเรื่อย มาเรียนมัน มาเรียนมันสี่เที่ยวเด้ เป็นจังไดเจ้าของเที่ยวก็รู้สึกเอาบ่
เข้าแล้ว
ได้มีคนนั่นล่ะมันก็เฮ็ดจังไดเนาะบ่อยากเกิดเนาะก็คือ
โชคง่ายกว่าไม่โชคง่ายกว่านี้ โชคดีกว่า ตายเสียนี่ตกมาแต่เมี่ยงแต่มัน ตกมาแต่เมี่ยงว่า ตกมา มาผูกแขนสลีการเป็นหอบขอบพระสงฆ์นี้เงี้ย ธรรมะตานะโมพุทธายาเด้อที่ความความเมตตาสั่งมา
มาเป็นคนหน่อย คนหน่อยมาไปไปหมด คนหน่อย
แข็งแรงพลาดได้การ
เศร้าตัวมันยังไงเศร้าขึ้นมาเงี้ยมาได้
สุขภาพแข็งแรงเด้อให้มีโชคมีลาภไป
อ๋อเขาอะไรสิเพราะว่ามัน
ใส่หลังไปแขน ว่ากันบ่มีแพง เก็บหลายอยู่เด้
เอาหายแล้วล่ะบาดนี้หายแล้วอีพอผูกแล้วบาดนี้
เบิ่งดีๆของ
อืม
ผู้เฮ็ดทำ เบิ่งยังไงมีแนวคำนี่
ความไป
ก่อนว่ากันอ่ะ
ใหญ่เลยเนาะ
ไม่ใหญ่ เราก็บ้านเขา
ใหญ่
ไปหลังมาเลยลูก
หายแล้วหายแล้วบาดนี้หายแล้วหายแล้วลูกหลาน เออ
สาธุ